สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลพบุรีโพสท์ทีวี โดยมีผมไพรัตน์ทองแก้ว และคุณ
ครับผมมิสเตอร์โทนี่ครับ
ท่าน
อาจารย์สุพจน์ภูนาคครับ
ครับวันนี้มีการจัดงาน Cowboy Night นะครับ
ครับ
พิธีกรภาคสนามของเราเลยครับ
ครับผม ขอบคุณท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ทองแก้วนะครับกับ สำนักข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ เทศบาลตำบลมวกเหล็ก นะครับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ วันนี้เป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตเมืองคาวบอย ชื่อภาษาอังกฤษคือ The Legend of มวกเหล็ก Cowboy Festival หรือเทศกาลตำนานคาวบอยนะครับก็จัดกันที่ตรงนี้เลยนะครับมวกเหล็กคาวบอยซิตี้ เทศบาลตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัด สระบุรีนะครับ ก็ในช่วงบรรยากาศตอนนี้นะครับก็ มาเที่ยวชมแล้วก็เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของดีอำเภอมวกเหล็ก นะครับ แล้วก็ช่วงของที่ผ่านมาก็จะมีการชมการแสดงดนตรีเพื่อชีวิต นะครับแล้วก็ตามกำหนดการและเวลา 18:30 น.นะครับท่านประธานในพิธีก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีก็คือท่านผู้ว่าบัญชาชวรินทร์ นะครับ
วันนี้เรามา กับใครครับวันนี้
อ๋อวันนี้ครับได้รับเกียรติจากทางท่านที่ปรึกษา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีก็คือท่านดร.ประยุทธ์คงเฉลิมวัฒน์นะครับได้ เรามาเพราะว่าท่านเรียนเชิญมาให้มาได้มาชมกิจกรรมแล้วก็ได้ทำข่าวกันด้วยนะครับกับท่านอาจารย์สุพจน์นะครับนะท่านครับลองพูดอะไรกับทางผู้ชมบ้างสิครับวันนี้เป็นไงบ้างครับตื่นตาตื่นใจ ครับผม
จัดได้ ใหญ่โต
ยิ่งใหญ่เป็นคาวบอย Night เป็นคาวบอยซิตี้เลยนะครับ เป็นบรรยากาศของผู้ที่ได้มาชมงานในค่ำคืนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่จะเป็นพิธีเปิดนะครับกับ กิจกรรมการส่งเสริม นะครับ การท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตเมืองคาวบอยนะครับต้องขอขอบพระคุณกันด้วยครับกับสำนักข่าว PK News ออนไลน์นะครับแล้วก็สถานีข่าวเสียงท้องถิ่นนะครับแล้วก็ลพบุรีโพสต์ทีวีนะครับโดยท่านผู้บริการไพรัตน์ทองแก้วนะครับวันนี้เรามาเป็นพิธีกรภาคสนามถึงสถานที่ตรงนี้เลยคือมวกเหล็กคาวบอยซิตี้เทศบาลตำบลมวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ
เทศกาลตำนานคาวบอยมวกเหล็กครั้งที่ 4 จังหวัดสระบุรีเริ่มแล้ว ค่ำวันนี้ 1 ธันวาคม 2566 ที่เมืองคาวบอยซิตี้ตำบลมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนายบัญชาชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดงานเทศกาลตำนานคาวบอยมวกเหล็กครั้งที่ 4
ขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะครับ คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับนายบัญชาชาวรินทร์นะครับ ได้เดินทางมาถึงในบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีขบวนอารักขา นะครับ ได้เป็นบรรยากาศของการได้ควบม้าขี่ม้า ถือว่ายิ่งใหญ่กันทีเดียวนะครับ ผมมิสเตอร์โทนี่จากสำนักข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ทองแก้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ภาคสนามกันนะครับ ที่เทศบาลตำบล มวกเหล็ก นะครับ เดี๋ยวสักครู่จะเป็นพิธีเปิดนะครับ ถือว่า เป็นกิจกรรมที่ไฮไลท์กันตอนนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ท่านก็จะไปทำพิธีเปิด นะครับ
นายสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นายกเทศมนตรีตำบลมวกเหล็กกล่าวรายงาน
กรรมการ ดำเนินการจัดงาน เทศกาลตำนานคาวบอยมวกเหล็กครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 ธันวาคม 2000 วัตถุประสงค์การตำนานคาวบอยครั้งที่ 4 เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของอำเภอมวกเหล็ก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
งานกำหนดจัดในวันที่ 1 ถึง 3 ธันวาคม 2566 ที่เมืองคาวบอยซิตี้ ตำบลมิตรภาพ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ซึ่งเทศบาลตำบลมวกเหล็กจัดงานเทศกาลตำนานคาวบอยมวกเหล็กครั้งที่ 4 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และให้ประชาชนได้พักผ่อนหย่อนใจ มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย อาทิ เที่ยวชมเมืองคาวบอย เลือกซื้อสินค้า ภายในงานชมนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆ ชมวงดนตรีและการแสดงท่าอาวุธประกอบดนตรีของนักเรียน โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราช ชมการแสดงสไตล์คาวบอย แสง เสียง เต็มรูปแบบ พบกิจกรรมต่างๆของกลุ่มคาวบอยวินเทจ เอาใจสายแคมป์ด้วยลานกางเต็นท์ของอสค.ร่วมแต่งกายสไตล์คาวบอย cowgirl รับของรางวัลจากผู้สนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ บรรยากาศงานวันนี้เป็นไปอย่างคึกคักมีนักท่องเที่ยวไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากท่านธีรชัยมังกรทอง ประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรี พิธีกรภาคสนามและบรรยายโดยมิสเตอร์โทนี่
ครับขณะนี้ผมมิสเตอร์โทนี่นะครับจากสำนักข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนะครับ
หนูจะไม่คืนเวทีนี้ให้กับทุกท่านเลย น้องๆบอกขอเสียงนิดนึงโอ้โหเสียงมาแบบว่า
โดยการสนับสนุนโดย รองศาสตราจารย์ดรประยุทธ์คงเฉลิมวัฒน์นะครับ
เยอะมากเลยน้อยใจยึดเวทีนี้ดีกว่าเราจะไม่ให้ศิลปินวงต่อไปขึ้นแล้วนะคะ
ท่านเป็นที่ปรึกษาท่านผู้ว่าราชการจังหวัด สระบุรี นะครับคือท่านผู้ว่าบัญชาชาวรินทร์นะครับ
อ่ะก็ถ้าหากว่าติดใจใน
ขณะนี้ผมอยู่กับท่านแล้วนะครับ ท่านเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
การแสดงของน้องๆนะคะก็สามารถ
The Legend of
ติดตามรับชมได้ทางหน้าเพจของโรงเรียนในเรืออากาศว่าน้อง
มวกเหล็ก Cowboy Festival ในค่ำคืนนี้นะครับ
ไปแสดงที่ไหนกันอีกนะคะแต่ถ้าหากว่าจะ
ก็ขออนุญาต ขอบพระคุณท่านอย่างสูงที่ท่านเป็นประธานในพิธีเปิดในค่ำคืนนี้ครับ
เป็นความกรุณาก็อยากจะให้น้องมาทุกคืน
ขออนุญาตเรียนถามถึงที่มาที่ไปและการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์อย่างไรครับท่านผู้ว่าครับ
เนาะเพราะว่าน้องๆก็ บอกว่าแสดงดีแสดงเก่งมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับผมบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าสระบุรีนะครับ
และค่ำคืนวันนี้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วงานมวกเหล็กคาวบอยเนี่ยถ้าพูดตรงๆเนี่ยมันมีมานานแล้ว
ถูกต้อง
คือจริงๆผมในฐานะผู้ว่าสระบุรีก็เป็น
ใช่ค่ะ
คนสระบุรีด้วย
ครับอ๋อท่านเป็นคน
เดี๋ยวอีกสักครู่
นะครับ
สระบุรี
หนึ่งเราจะได้พบกับวงดนตรีของ Maverick Country
ก็เคยเที่ยวงานลักษณะนี้ในสมัยเด็กๆด้วยแล้วก็มีหายไป
อืม
นะคะ Country Rock แล้วก็
บ้างเป็นบางช่วง นะครับ
พี่ตูแบท
แต่ว่าในช่วง 4 ปีหลังเนี่ยก็มีการจัดกัน
แม น
ครับ
นั่นส
แล้วก็มีติดช่วงโควิดไป
เตรียมิตัวเตรียม
อ๋อใช่
นะครับแล้วก็
ใจสนุก
ใช่
มีการรื้อฟื้นกลับมา
ได้เลยกับ
ครับผม
ในตำนานของคาวบอยมวกเหล็กนะครับ
ค่ำคืนนี้ ในส่วนของค่ำคืนวันพรุ่งนี้ค่ะเรามีวงดนตรีเป็น
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควบคู่จริงๆก็เป็นซอฟต์พาว
Long Rider Country Music Band นะ
เวอร์ คู่กับ อำเภอมวกเหล็กมานานแล้ว
ถือว่าซอฟต์พาวเวอร์เลยนะท่าน
คะและใครที่เป็น
มานานแล้วครับ
นะครับ
แฟนคลับของพี่เสือธนพล
โดยที่ตัวผมเนี่ยไปรับราชการอยู่หลายจังหวัด
อย่าลืมอย่าลืมพรุ่งนี้
ครับ
บางทีมีธีมในเชิงคาวบอยแต่จริงๆมันก็พูดง่ายๆทางภาษาคือมันไม่อินเหมือนที่
โอ้โหมีพี่แล้ว อุ้ยเดี๋ยวคนรู้เดี๋ยวคนรู้
ไม่เหมือนมวกเหล็ก
ในละแวกมวกเหล็กไม่เหมือน
พี่แมวพี่เสือ
นะครับ
ปากช่อง
คะ
ครับ
ไม่เหมือน
เดี๋ยว
ผมไม่เหมือน
ปากช่อง
คนรู้
ปากช่องครับ
แล้วงานนี้ก็
เดี๋ยว แล้วชุดแต่งกาย
พอมันฟื้นมามันส่วนใหญ่ก็จัดกันประมาณ
แมวมองตอนไหน
3 วัน
แต่มองหลังจากจบ
ครับผม
ผมก็เลยมีแนวคิดว่า
วงเมาส์
เพราะฉะนั้นท่าน
เดี๋ยวเรา
ถ้าสมมติ
ยังมีเวลา
จะประกาศผลใช่ไหมยังมีเวลาอยู่
ในปีหน้าช่วงใกล้ๆปีใหม่ซึ่งช่วงอากาศเย็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคืนนี้ใครเป็นแฟนคลับพี่ปูแบล็คเฮด
เอางานกาชาดมาแจมด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะคะ
9 วัน 9
อ๋อ
ต่อจากวง
คืนทำนองเนี้ย
อ๋อครับท่าน
เมาส์
แล้วเน้นในธีมของคาวบอยผม
พบกันแน่นอนแต่
ครับ
มั่นใจว่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราให้วงเมาส์ของ
มันจะสร้างเอกลักษณ์ในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของ
ครับ
เรานะ
ของมวก
จังหวัดสระบุรีได้
standby เรื่องไว้
เหล็กของ
ของมวกเหล็กได้
ก่อน
สระบุรีนะครับ
สระบุรีด้วยแต่ประเด็นสำคัญคือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจครับเพราะหลัง
เนาะประมาณ 5 นาทีนะคะพี่
อืม
นะคะ
จากโควิดต้องยอมรับนะครับว่า
มืออาชีพ 2นาทีพี่บอกว่าเสร็จแล้ว
เศรษฐกิจรายได้เราในเชิงการท่องเที่ยวมันหยุด
ครับครับครับ
ระหว่างนี้
ไประดับหนึ่ง
ครับ
ก็น่าเห็นใจผู้ประกอบการ
นักเก็ตมวยของเรายังมีอยู่
ในการ
นัก
นะคะ
จัดงานต่างๆลักษณะทำนองเนี้ย
มวยศรีอำพันธ์
ยังมี
ยัง
มันก็
อยู่
มีอยู่
ทำให้การ
ของ
นะฮะ
กระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าเป็นที่พักต่างๆ
อร่อยร้านค้ามากมาย
ครับ
การค้าขายต่างๆ
ยัง
ยัง
มี
ท่านจะเห็น
มีอยู่
จำหน่าย
ว่า
ต้องบอ
นะครับ
ปีนี้คึกคักมาก
กว่าเหลือน้อยนะคะ
พ่อค้าแม่ขายนะครับ
ถ้าเทียบหลายปีแม่ค้าแม่ขายอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งฮะ
เหลือน้อยแล้วนะ
ครับ
ที่ว่า
คะแล้วก็ต้องรีบ
ผม ก็เล่นไอ้หมวกหนึ่งเป็นฐานะคนสระบุรีด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวพอวงดนตรีของวงยาวต่อ
ครับท่าน
ก็อยากจะช่วยเหลือผู้ประกอบการต่างๆนะครับ
เนี่ย ท่านจะไม่ได้ลุกไปเลยนะเดี๋ยวหิวนะ
ในรอบมวกเหล็กเนี่ย
ต่อไปคันทรี
ให้
สายคันทรีนี่โหลุกไม่ได้
มีรายได้เพิ่มมากขึ้นณปัจจุบัน
ลุก
เลยนะ
เนี่ย
ไม่ได้เลย
ว่า
ผมก็ได้รับ
สนุกมากเชื่อได้ว่าเดี๋ยวเวทีตรงนี้
แนวทางมาจากหลายท่าน
ครับ
พูดกันว่าจริงๆแล้วมวกเหล็กมีเสน่ห์
จะเป็นที่แบบว่า นักเต้น
ยังไงให้
ในการท่องเที่ยวเชิง
เนาะ
กูนักเต้นเลยเหรอ
นิเวศ
เป็นแลนด์มาร์คเลย
ถูกต้องเลย
เป็นแลนด์มาร์คในเชิง
นะครับท่าน
ท้าไปเลยค่ะแต่ทั้งนี้ถ้าหากว่าใครยังคิดว่า
นิเวศ มันหาการท่องเที่ยวลักษณะที่ ภาษาผมเรียกว่าดิบๆแล้วกันนะ
ค่ำคืนนี้เราจะการ
ครับผมท่าน
ของ
ไม่ว่าจะเป็นมวกเหล็ก
คาวบอยและ cowgirl
บางม่วงแก่งคอย
ครับ
ยอด
ประมาณเนี้ย
ครับผม
เยี่ยมต้องเป็นของฉันแต่มันไม่พร้อมอ่ะ
และยิ่งเติมบรรยากาศคาวบอยเข้าไปด้วย เติมบรรยากาศในการ
มี
พร้อมมันพร้อม
ท่องเที่ยวในสีสันเข้าไปด้วย
สีสันไลฟ์สไตล์
ไม่พร้อมนะคะเรามีร้านจำหน่ายหลากหลายร้านค้าเลยท่านไปอุดหนุนกัน
ใช่ใช่และสไตล์ อย่างเนี้ย บรรยากาศนี้ถือว่ากลับมาคึกคักในรอบหลายปีนะเพราะเรา
ครับผมท่าน
ได้
โดนโควิดไป
นะคะราคา
แล้ว
อืม
ย่อมเยาไม่ว่าจะเป็นกระโปรงเป็นชุดแสกนะคะหรือว่าเป็น
พอกลับมาปีนี้ผมก็บอกว่า ลองทำให้มัน คึกคัก
ครับ
เสื้อ
ถ้ามีคึกคักแล้วเดี๋ยวเราหา
ลายสก๊อตมีผลิตภัณฑ์จำหน่ายแบบหลากหลาย
งานต่างๆเข้ามาแจมด้วย
ครับผม
ทำอย่างไรให้เป็นวงรอบ
ชนิดเลยท่านบอกว่าไปอุดหนุนไปเลือกหาได้เลยหรือว่าอยากจะได้ผ้า
ในช่วงเดือนธันวาเนี่ย มวกเหล็กเป็นที่ท่องเที่ยวทั้งเดือน
ช่วงของ high
คอ
เลย
season เดือนธันวานะครับท่าน
high season ทั้งวันให้เข้ากับบรรยากาศ
หนึ่ง
ถูก
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นงาน
หมวกสักหน่อยนึงอะไรอย่างนี้
สืบสานตำนานมวกเหล็ก
หรือว่าอยากจะได้แบบว่านม
ไม่ว่าจะเป็นงานโคนมอสค
ดีๆที่
เดี๋ยวคนนมก็งานต่อไปนะท่านเนาะ
หรือแม่ ใช่งานต่อไปแล้วก็เอางานกาชาดเลยมาแจ
ของเรานำมาจำหน่าย
นี้
มด้วย
ด้วย
อ๋อครับ
เราเชียร์
เดี๋ยวกำลัง
ท่านครับผม
ทุกอย่างเลยนะครับ
คิดกันอยู่
ถูก
ทั้งน้ำ
นะครับแล้ว
ต้อง
อำพันด้วย
ก็ต้องขอบคุณ
ถูก
ทั้งนมด้วย
ด้วยนะครับที่ทางของทีม
นมดีมีประโยชน์ต้อง
ลพบุรี
สถานี
แต่นม
โพสต์ทีวี
ลพบุรีโพสต์
เด็กๆลุกไปน้ำอำพันไม่
นะครับ
มาช่วยในการ
ได้ไม่ใช่
ไม่ได้
ทำข่าว
น้ำ
ครับ
เราต้องขอบคุณว่าช่วย
เฉาก๊วยไม่ใช่ น้ำ
น้ำแกะ
ในการประชาสัมพันธ์
กล้วยโอ
ครับ
ฉันว่า
เค
ท่านครับผม
ในธีมนี้ต่อไป
คาวบอยชายที่
ครับผม
ถ้ามีโอกาสต่อไปก็ปีหน้าก็มากันใหม่
น้ำลายตัวเอง
ครับผมขอบพระคุณ
ได้นะครับ
แล้วนะคะ
อย่างสูงครับ
ขอบพระคุณ
ถ้า
ครับ
มากนะครับ
หากว่า
ผมขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับท่านผู้ว่าบัญชาชาวรินทร์นะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านครับ
พรุ่งนี้เราขอประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสระบุรีพรุ่งนี้งานจะเริ่ม
ครับผม ครับเดี๋ยวมิสเตอร์โทนี่นะครับในช่วงของรายการลพบุรีโพสต์ทีวีวาไรตี้นะครับจากสำนักข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนะครับ
ได้ ตื่นไหม ท่านจะตื่นหรือเปล่า9 โมงเนี่ย
โดยการสนับสนุนของท่านรอง
เพราะว่าเราโดนในคืนนี้ถ้าไม่
ผมมิสเตอร์โทนี่นะครับจากสำนักข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนะครับโดยการสนับสนุนของท่านรองศาสตราจารย์ดร.ประยุทธ์คงสมุนวัฒน์นะครับท่านเป็นที่ปรึกษาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับผู้ว่าบัญชาชาวบุรีนะครับขณะนี้ผมมาอยู่กับท่านนายกสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นะครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลมวกเหล็กนะครับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับในโอกาสการจัดงาน The Legend of มวกเหล็ก Cowboy Festival ในค่ำคืนนี้นะครับไม่ทราบว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรและมีวัตถุประสงค์อย่างไรครับท่านครับ
ครับกราบเรียนอย่างนี้นะครับคือจริงๆแล้วอำเภอมวกเหล็กของเรามีอาชีพอยู่อาชีพหนึ่งซึ่งเป็นอาชีพที่ได้มาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นอาชีพที่พวกเราเนี่ยภาคภูมิใจเรามีการต่อยอดกันมาเรื่องการเลี้ยงโคนมและการขายของฝากที่การขายของฝากเราไม่ว่าจะเป็นขนมปีปั๊บเนื้อหวานเนื้อเค็มนะครับซึ่งถือว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อและขายของหลักของชาวอำเภอมวกเหล็กเรานะครับแล้วต่อจากนั้นมาเราก็มีการพัฒนาในเรื่องของการเลี้ยงโคนมมาแต่งชุดคาวบอยพอเรามีการแต่งชุดคาวบอยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยมีการว่าจะทำไงถึงจะจัดงานคาวบอยในอำเภอมวกเหล็กของเราซึ่งเป็นเกี่ยวแท้ๆเป็นคาวบอยที่รวมกลุ่มจากจังหวัดต่างๆที่แตกออกไปแล้วให้มารวมกลุ่มที่อำเภอมวกเหล็กของเราซึ่งเป็นกลิ่นไอที่พวกเราเนี่ย มีความภาคภูมิใจอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดนึกถึง คาวบอยต้องนึกถึงอำเภอมวกเหล็กของเรานะครับใช่นะครับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเราการครั้งนี้ถือว่าเป็นการครั้งที่ 4 ที่ทางเทศบาลอำเภอมวกเหล็กร่วมกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยจัดขึ้นมานะครับซึ่ง3ครั้งเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวหรือกลุ่มคาวบอยต่างๆที่ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วปีนี้ซึ่งเป็นปีที่รัฐบาลกระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวท่านผู้ว่าการจังหวัดสระบุรีท่านให้ความสำคัญในเรื่องของอำเภอมวกเหล็กซึ่งถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งที่มีศักยภาพสูงไม่ต้องมาสร้างอะไรใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวฟาร์มโคนมน้ำตกเจ็ดสาวน้อยน้ำตกมวกเหล็กแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ให้อำเภอมวกเหล็กของเราเนี่ยให้คนซื้อคนขายเจอกันกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่อง รีสอร์ทให้นักท่องเที่ยวมาพักนะครับแล้วก็เป็นการขายของฝากอาหารการกินครับ
ครับผมครับก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาเรียนสัมภาษณ์ท่านนายกสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้ครับ ครับผมตอนนี้ผมมิสเตอร์โทนี่ครับมาอยู่กับ คุณสุชานาถอุ่นเรือนนะครับท่านเป็นภรรยาของท่านนายกเทศมนตรีตำบลมวกเหล็กนะครับก็คือท่านนายกสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ ครับก็หมายดีใจนะครับได้เจอภรรยาท่าน นายก สิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลมวกเหล็กนะครับขอเรียนถามครับบรรยากาศวันนี้และที่มาที่ไปในการจัดงานคาวบอยซิตี้ที่นี่เนี่ยเป็นมากันอย่างไรครับผม
เป็นมาดั้งเดิมคือของรัชกาลที่ 9 ที่มาตั้งอสคอยู่ที่นี่
เป็นอสค
ใช่แล้วคราวเนี้ย พวกชาวบ้านเขาก็จะมา ทำกิจกรรมนมแล้วก็แต่งชุดคาวบอย
อ๋อนะครับ
แล้วคราวนี้เราต้องการบูม อำเภอมวกเหล็ก
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยวคือมาเที่ยวในงานนี้แล้วก็จะได้ไป ฟาร์มโคนม
เป็นฟาร์มโคนมก็คือของอสคฝั่งนู้นเนาะ
ไปรีดนมใช่ค่ะใช่แล้วก็จะได้รีดนมขับรถ
ครับ
เขาเรียกอะไรม้า
ขี่ม้าก็เป็นคาวบอย
ขี่ม้า ล่องใช่แล้วก็คราวนี้มันเป็นต่อกำเนิดด้วย
ครับผม
สำนักงานท่องเที่ยวของภาคกลางเขาให้งบเรามาปีแรกคู่กับเทศบาลแล้วก็ตั้งปีแรก
ของภาคกลาง ครับ ครับ
ปีแรกมันได้การตอบรับที่ดีมาก
ครับ
พอครั้งที่สองมามันก็ดีขึ้นอีก
ก็เท่ากับว่าเทศบาลตำบลมวกเหล็กนี่เป็นเจ้าภาพ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเจ้าภาพ
นะครับโดยท่านนายกสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์
ใช่ค่ะใช่
นะครับแล้วก็วันนี้ท่านภริยาของท่านนายกสิทธิวัฒน์ก็คือคุณสุชานาถอุ่นเรือนนะครับครั้งนี้เป็นครั้งจัดครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ ที่สี่ค่ะที่สี่
ครั้งที่4แล้วครั้งหน้าอะไรอย่างไรครับผมแพลนในวันต่อไป
รอแค่เสียงตอบรับของประชาชนว่า จะให้จัดเพิ่มอีกไหมหรือว่าจะให้ ถ้าเกิดว่าครั้งนี้จัดดีกว่าเก่าก็เขาจะตอบรับด้วยการว่าให้จัดครั้งอีกครั้งต่อไป
แต่ดูแล้วบรรยากาศก็อุ่นหนาฝาคั่งนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลย
สุดยอดเพราะว่า คาวบอยเข้ามากัน ทั่วประเทศใช่ใช่
ประเทศไทยเลยนะครับ รู้สึกชาวต่างชาติก็มาเนาะ
ยิ่ง ใช่มาเพราะเขาชอบบรรยากาศที่นี่แล้วเรามีที่พักให้ทุกอย่างเต็นท์ อยู่แถวตรงนี้อสคตรงนี้
ครับผมครับผมมีที่พักเยอะ
มีที่พักเยอะแล้วก็มีน้ำตกเยอะอะไรเยอะ
ครับผม ครับครับ
ท่องเที่ยวจะมายาว
ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะใช่
เป็นแลนด์มาร์คของ
ใช่
ในโซนของสระบุรี
ใช่ค่ะแหล่งที่นี่คือแลนด์มาร์คเลย
ครับผม ครับผม
ถ้าจะมาท่องเที่ยวภูเขาน้ำตกคือที่นี่เลย
โอเคนะครับมีธรรมชาติมีที่พัก
อากาศทุกอย่างบรรยากาศได้ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีชาวสระบุรีชาวมวกเหล็กคอยต้อนรับขับสู้เนาะ
ถูกหนูก็อยู่ตรงนี้คอยต้อนรับขับสู้
นะครับ โอเคโอเคครับ
แล้วก็ฝากฝังด้วยนะคะถ้าใครมายังไงชาวมวกเหล็กยินดีต้อนรับมีอะไรมีปัญหาอะไร เข้าถึงเลยค่ะ
ครับผม วันนี้เราจัดกี่วันนะครับครั้งนี้เนี่ย
3 วันค่ะ 1 2 3 ธันวานี้นะคะ
3 วัน ในพื้นที่นี้
ในพื้นที่นี้
และหลังจากนั้นจะเห็นว่ามีงานเทศกาลโคนมแห่งชาติ
ใช่ค่ะต่อจากด้วยโคนม
ต่อเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับก็ได้เรียนเชิญทางนักท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับมาท่องเที่ยวที่มวกเหล็ก
ก็กราบขอเรียนเชิญคาวบอยและไม่คาวบอยทุกคนที่สนใจงานนี้งานนี้เป็นงานฟรีคอนเสิร์ตทุกอย่างฟรีหมดเลยแล้วก็มีสินค้ามากมายไม่มีค่าใช้จ่ายเลยมาเลยใช่ทานกันสนุกสนานกันด้วยฟรีคอนเสิร์ต
ไม่มีค่าใช้จ่ายมานะครับก็เพียงแค่ซื้ออะไรทานกันเนาะนะครับ
ที่ ปูแบ็คเฮด
วันนี้ปูแบ็คเฮดนะครับเท่าที่เห็น
ค่ะ แล้วก็พี่เสือพี่เหน่ง
โอเคนะครับ
แล้วก็โป้งหินเหล็กไฟ
โอเคเป็นที่ถูกใจ
ยุค 90 ต้องมานะคะยุค 90เย่เย่เย่
ยุค 90 ใช่ไหมเอ๊ะแล้วเรายุคไหนกันเนี่ย โอเคขอบพระคุณท่านนะครับขอบพระคุณท่านสุชานาถอุ่นเรือนนะครับท่านเป็นภรรยาของท่านนายกสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นายกเทศมนตรีตำบลมวกเหล็กนะครับขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว PK News ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด